จัสมินได้หมายเลข3นะครับอ้าวอยู่อ้าวถ่ายรูปเลยเร็วถ่ายรูปเลยเร็วอ้าวแป๊บอ้าวถ่ายแล้วลงไป เอาอันนี้ลงไปก่อนครับเดี๋ยวมายืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะครับตอนนี้เราถ่ายทอดสดทางสกายรีพอร์ตรอก่อนแป๊บนึง
เอาไว้ภาษาให้คุณยายมาจาก
เอาถ้างั้นก็มีการลำเอียงนิดนึงเอาขึ้นมาก่อน ถ้างั้นรอไปก่อนรอรางวัลใหญ่เอาไปทีหลัง อันนี้รอก่อนเอาขึ้นมา ถ้าอย่างนี้ผมว่าไม่ต้องจับแจกเลยดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโย เอาไปจับไปเอาออกไปก่อนรางวัลเล็กออกไปก่อน อ้าวดูอีกทีไหนดูสิ เทน โอ้ lucky number หมายเลข13อยู่ไหนเนาะหมายเลข13ของขวัญเราเยอะมากประมาณ 1,000 ชิ้นต้องหาก่อน อันนี้จะให้หรือจะเปลี่ยนครับต้องถามก่อน
ถ้าหนีเขียน13ถ้าหนีเขียน12
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้น อ๋อขอโทษทีมันผิดพลาดนิดหน่อย โอ้อันนี้เอาไปก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น เอาไปก่อน มายืนตรงนี้ก่อนอยู่ก่อนแป๊บนึง
เอาผู้ใบนั่นไปจับตัว
ผมว่าขึ้นมาบนเวทีเลยครับถ้าเกิดจะตะโกนอยู่ตรงนั้นขึ้นมาเลย รู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้จะชอบมากเลยนะครับ นั่งตั้งแต่มาถึง ของใคร อ๋อของน้องแก้วนะครับ number 5 หรือว่าหมายเลข5อ้าวเดี๋ยวเราก็นึงทำไมแพทย์หญิงไม่รู้จัก number 5 ถามว่าอะไร number 5 ถามได้ยังไงคุณเป็นแพทย์หญิงหรือว่าคุณยัดมึงหรือเปล่าครับ โอ้ เลข5เอา โอ้หมายเลข5เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องแบบรถ เทรลเลอร์มาแก่เอานะครับ อ้าวเชิญรับด้วย ไปยืนตรงนั้น ต่อไปนะครับต่อไปอีกคนหนึ่ง น้องเดี๋ยวก่อนนะเขาจะจับเฉยๆไม่ได้ต้องเดินแบบมาจับก่อนต้องเดินมาก่อน เพราะว่าเขาสวยมากเลยเขาต้องเดินมาจับแบบนางแบบอ่ะ เดินแบบไปจับเลยตึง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  จับออกมาแล้ว ไหนดูสิ อู้12 12โอ้โห big bag เอาไปเลย very good เอาไปยืนเรียงแถวก่อน โอ้อย่าเพิ่ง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 ลงอย่าเพิ่งลงขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ลงไปลงไป
โอ้ เอาเข้าแถวนะครับ อย่าไปคิดว่ามันเล็ก มันอาจจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ข้างใน น้องเกมนอนอยู่เชิญตัวแทนพ่อน้องเกมมาแล้วกัน ไม่ต้องจับเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา โอ้โห
อันนี้ตัวแทนนะครับจากหมู่16
นะครับขอดูนะครับ
เลขที่ออก
ว่าเมื่อกี้ผมลืมซื้อ58นะครับเสียดายมากเลย อย่าพูดเรื่องเลขเรื่องหวยได้ไหมครับ ใครจับครับเมื่อกี้นี่ คุณแม่น้องพัดนะครับคงจะชอบเบอร์นี้มากเลยครับหมายเลข4ครับ
หมายเลข
4ครับ
44
โอ้ อัน
โอ้ได้เบอร์ที่
ไม่เบอร์ดี้เฉยๆแต่ว่าข้างในอาจจะมีเบอร์อื่นเนี่ย
โอ้เบอร์อื่นแล้วครับตามไซส์ใช่ไหมครับ
ต่อไปครับต่อไป แพทย์หญิงว่าเขาจะให้ใครอ๋อให้น้องออยแล้วแพทย์หญิงบอกน้องออย
อันนี้ของใครครับของใครครับ มันจะลำเอียงไหมครับเนี่ย
โอ้หมายเลข9โอ้หมายเลข9ครับหมายเลข9
หมายเลข9อยู่ไหนนอกบ้านนี่
เอาไปดูก่อนดูก่อน
มันเก้าคือหกแล้วมันกลับหัวกันละที
เดี๋ยวก่อนดูก่อนครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะกินเหล้านอกวัดเก้าไปหน่อย โอเคหมายเลข9ยืนหน่อยนะครับ เดี๋ยวครับพี่เอได้เอาของขวัญมาไหมจะมาจับเนี่ย อ๋อมาสองชิ้นอยู่จับได้จับได้ผมพูดเล่นครับ
เลขที่ออก
เลขที่ออกนะครับเดี๋ยวลุ้นก่อนเผื่อได้เลขท้าย2ตัว โอ้จริงๆด้วยหมายเลข15ครับ
15ครับ อ้าว มันคือน้อยเถอะเนาะบาทนี่
เดี๋ยว
เอารถยังมากครับนี่
โอ้พี่เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง
ฮะ เอารถอะไรมากครับนี่
น่าจะเป็นทองคำนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมดูก่อน ประมาณเป็นสร้อยนะ
อันยายแอมกลับบ้านเดี๋ยวรถใหญ่มาเลย บ่พอใส่ของรางวัลกลับบ้านให้ในมือ
เดี๋ยวก่อนพี่สั่งไปก่อน
อันแบกก็ไว้แล้วลงใต้แบกกลับบ้านเลยแม่
ห่วยมันเป็นแบงค์ตี
พี่ ส่วนมากเล็กๆแบบนี้จะเป็นทอง
ฮะ มอนแบงค์ตี
ส่วนมากที่เป็นลอตเตอรี่ตรวจแล้วเลย
ไม่
อันผู้ใดเอาลอตเตอรี่ตรวจแล้วมันจับสลากแล้วมูบอกมาเลยพี่
เอาเลขท้ายสองตัวจากคนออกเมื่อกี้ตัวไหน
แค่อันเก้านี่ค่าอายุ560เหมือนแล้วจ่ายอยู่เลย
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวปีใหม่เขาโลแล้วพี่ปีใหม่เขาไม่รอดมาหรอก
เอาผ่านไปก็ผ่านไป
ต่อไปต่อไป ต่อไปหม่อมหญิงอ้อย
ค่ะ เอาขึ้นสูงแน่สูงแน่ เลขที่ออก
โอ้ทำไมต้องเล่นของด้วย
ถ้าจะไม่เย็นก็
เอ๊ะสงสัยไม่ได้ค่อยเคาะอยู่บ้านมาเคาะตรงนี้อยู่บ้านไม่ค่อยเคาะเลยไง หมายเลข7ครับ
หมายเลข7หมายเลข7นะครับ
โอ้ตอนนี้นางงามรับรางวัลชนะเลิศ อันนี้เขาประกวดมา10
โอเค
เวทีครับ ไม่ใช่เขาไม่ลงชื่อประกวด <laughs> ต่อไปของคุณแม่อะไรนะ เอาชื่อเล่นได้ไหมผมไม่รู้จักชื่อจริง
อันนี้
อ๋อยายแอมนะครับคุณแม่ละไมโอ้เพิ่งรู้นะนี่ว่าคุณแม่ละไมชื่อยายแอม อ่ะ
เลขที่ออก
มาแล้ว เอาทำไมพี่เอ๋เปิดอย่างนี้
นะ
มันต้องดูอีกด้านหนึ่ง
มูลค่า
โอ้ โอ้ต้องดูอีกด้านหนึ่งครับ
เบอร์5
ไม่ใช่พี่ต้องดูอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราขออีกสักกึบนะเอาดูอีกทีหนึ่ง
ฟันโกรธเลยวันนี้
เอาดูอีกสักทีดูอีกสักที
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการฟันต่อกันแล้วครับ มีการลบสกอร์เกิดขึ้นแล้ว
หมายเลขโอ้มันหมายเลข1ครับหมายเลข1โอ้กล่องใหญ่อันนี้ใช่ไหมครับตารางสีเขียวนี่เหรอโอ้ไม่ใช่
Number one
number one คนรับอยู่ไหน
คนรับนอนไปแล้ว
อ๋อสงสัยเขาแบบ สละสิทธิ์เอาคืนไหมพี่
เอารถใครมา
อย่าสละทิศท้อแกอ่านลูกแกนี่กับบ่มีเป็นงานแบบกลับบ้านอยู่
เอาโอเคครับต่อไป ต่อไปครับต่อไป
หมายเลข
น้องแพร
อันนี้ของน้องแพรนะครับ
ดีเจทำไมไม่ลุกเลย ของน้องแพรนี่ โอเคหรือเปล่า
หมายเลข
เดี๋ยวครับมีการโกงข้อสอบนิดหน่อย อ้าว ไม่ได้ไม่ได้ครับมันตามกติกาหมายเลข3ให้น้องแพร <laughs> อ้าวยังไงก็เป็นหลานอยู่แล้วแหละให้หมดนั่นแหละครับ เพราะว่าแม่ใส่เงินไป20,000ในนั้น โอ้ถ้วยอย่าเพิ่งเอาถ้วยใส่กล่องอยู่อย่าใจเย็นครับ ต่อไปของประธานในพิธีนะครับ ต่อไปของคุณแม่ใบนะครับ หมายเลข2ครับ ต่อไปของน้องเกมนะครับ ของน้องเกม
หมายเลข
โอ้หมายเลข6ครับ หมายเลข6โอ้อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับแหวนเพชร12 กะรัต อ๋อคุณแพทย์หญิงใช่ไหม เราวันใหญ่ใจเย็นอยู่ในรังอย่าเพิ่งออก
อันนี้ว่ามันงูแม่นจริง นี่แต่ยาดมครับได้แล้วมันไงมันเป็นยาดม
ต่อไปพี่โอ๊ตครับ
ว่าเป็นยังดอกบอก เอาจะใส่นอกไป นะ หมายเลขกรรมการต้องตรวจเช็ค แม่นี่เลีย
ทำไมต้องมาสอบกดดันกรรมการนะเนี่ย ให้กรรมการดูคนเดียวได้ไหมเนี่ย
อันไหนนอกบานนี่
หมายเลข14ครับ โอ้หมายเลข14
ได้ยังล่ะ
เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึง
โอ้ยอันนี้มันความสว่างตัวนี้
อันนี้หมายเลข14ของพี่โอ๊ตนะครับอันนี้เป็นการบอกในเดี๋ยวก่อน เป็นการบอกในว่าปีใหม่นี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผมยังไม่จับเลย
ของใคร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ของใคร
เดี๋ยวเราจะจับใหม่
รางวัลของใครน่ะ
อ้าว ไม่จบแล้วครับพี่ เอาทองคำ 2 สลึงไปก็พอแล้ว
ของนายโอ๊ตเตีย โอ้ผู้ใดได้ไปนั่งแสงสว่างเขาห้องว่าเด้อนี่
ต่อ ไปเดี๋ยว เอางี้แล้วกันตอนนี้มันเหลืออยู่อันนี้อันไหนใหญ่ที่สุดรางวัล
ตัวลำโพง
เอาตั้งแต่แล้วครับ
ตัวลำโพงมันใหญ่สุด
ตอนนี้มันเหลืออยู่ของรางวัลอยู่3 ชิ้น ไม่เป็นไรมันเหลือแต่เจ้าภาพแล้วก็ เอางี้เอางี้แล้วกัน เพื่อเป็นการยุติธรรมนะครับ มันเหลือใบแดงอยู่ใบเดียว ให้พี่ทูลจับก่อนเลย เอาให้พี่ทูลจับก่อนเลย ไม่ให้พี่ทูลจับก่อนผมให้เกียรติพี่สาม อันนี้มีใบแดงอยู่ใบเดียวพี่
ไม่ต้องเกี่ยงกันเดี๋ยวกูจัดเอง
น้องไม่ชอบอะไรค่ะ
พี่ได้ทอง2 สลึงไปแล้วพี่พอก่อน พี่ทูลจับก่อนเลย ไม่พี่ซ้าย
เฝ้า
ต้องให้กรรมการเปิด
เปิดเองไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไหมเลย
แต่แทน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  แทนแทน
เบอร์กามด
คุณเลือก ผิดครับผิด
โอ้ย เก่งมากเลย
11
ขอข้าวน้อย
เอางี้แล้วกันครับตอนนี้มีเหลืออยู่2 อัน ไม่เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนคนจับ
เดี๋ยวผมในฐานะที่ผมจบด็อกเตอร์มาผมจะอนุโลมให้ ผมจะเสียสละตรงนี้ไปแล้วกัน ผมเอารางวัลเล็กมาเลยไม่ต้องจับ2 คนรางวัลใหญ่ตรงนี้ผมจะให้1 คนที่ทำอะไรให้ถูกใจที่สุด ผมยังไม่ได้บอกเต้น
อะไรเนี่ย หม้ออะไร
อันนี้ผมจะให้ถูกใจที่สุดคนหนึ่ง
หม้อไม่น่าหรือหม้ออะไร
เดี๋ยวเอานี่ไว้ก่อน
เข้าสิเป็นเมียงูเห็นไหม
ไอ้พี่ผมไม่เอาเต้นเดียวเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เวลาพรมาไปก่อน นี่อย่างนี้ โอ้ขนมไม่เป็นไร
เออไม่ดีแข่งขนมกินได้
ขนมพ่อบอกเอาเนี่ยเขาเป็นเบาหวาน
อย่างน้อห่อหน่อยคือห่อ
อ่ะ
ห่อของโรงเรียนนี่
ตอนนี้เหลือรางวัลใหญ่รางวัลหนึ่งนะครับในฐานะของเจ้าภาพ
โอ้ จ้า
นี่ไหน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 
อ่ะ ตอนนี้
ขนมของน้องแก้มเหรอ
จะให้รางวัลกับ
โอ้น้องแก้มได้อะไรน้องแก้มได้อะไร
หนึ่งท่าน หนึ่งท่านที่ร้องเพลงเพราะที่สุด
อะไรเนี่ย
ใครอยากได้รางวัลนี้ต้องขึ้นมาร้องเพลงหนึ่งเพลง คุณอ้อยคุณได้ยินไหม คุณต้องร้องใครที่อยากได้รางวัลนี้ต้องร้องเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็ต้องมีเสียงปรบมือมากที่สุดนะครับ
ฉันว่าแบบนี้ มันต้องเรื่องแบบไหนดอกบ้านน่ะ เอาแม่เก็บไว้ท่ารถเลย
อ๋อรางวัลพิเศษใช่ไหม
ไอ้กินไปเลยเห็นว่าไอ้แห้งเด้อเขาสิได้ของรางวัลเมียบ้าน
เดี๋ยว น้องอารีน่ามีปัญหาเรื่องการ
แม่ ปิดหัวปล่อยหมาเลย ผู้ใดว่าตกเมื่อไหร่ปล่อยหมากัดอย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเคต่อไปอย่างที่พูดนะครับทุกคนที่อยากชิงรางวัลใหญ่ตรงนี้ แล้วก็จะมีพิเศษนอกจากหม้อจะแถมถ่านให้ด้วย เพราะว่าถ่านซื้อมายังเหลืออยู่ ถ้าเกิดใครได้ตรงนี้ไปต้องร้องเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้มากที่สุดนะครับ โอ้
เดี๋ยวก่อนถามหน่อย นี่เตียงลิบบิน ลิบบินนะครับโบใช่โบมันมีเลย
ผูกแบบผูกกระต่าย
ของคนนี่ผูกแบบหมูกระต่าย ของก็เห็นได้
คาดคิดคาดคิด
อ๋อมีการเปลี่ยนใหม่แพทย์หญิงเขาบอกว่าแพทย์หญิงคุณนุสรานะครับเขาบอกว่าร้องเพลงเผื่อบางคนอยากจับแต่ว่าไม่กล้าร้อง ก็เลยอยากบอกว่าทำฉลากขึ้นมา15อันแต่มีของจริงแค่ใบเดียวนะครับ เดี๋ยวแพทย์หญิงจะจัดการ
บ่อยากลองเต้นเอาก็ได้บ่ได้ว่าหยั
ไอ้ ถือมา ถือมา
ง
ถือเอาเลยนะ
โอเคโอเคเอาเป็นจับฉลากแต่รางวัลเต้นมีพิเศษให้พี่ ได้ครับเต้นนี่มีพิเศษส่วนตัว
โอ้ย มาได้ยากได้ซาแต่เนาะไม่อย่างน้อง
อ่ะ เดี๋ยวหลังจาก รางวัลนี้มีใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้อีก
ฮะ ไม่ยังไง
มีรางวัลที่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าหม้ออีก
ดี ล่างบ้านสิว่ามันยัง
ใหญ่กว่าหม้อก็มี
ฮะ
ไม่ใช่ ใจเย็น ใหญ่กว่าหม้อมีอีก แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้คุณแพทย์หญิงนุสราเขาไปแบบไปเขียนมาก่อน
เปล่าจับเด้อจับหน่อยก็ได้เวลาได้ใช้โย่ได้เฮา ใกล้ฮอดปีนาแล้วเด้นี่
โอเคนะครับหลังจากนี้เราก็จะพักโอ้ผมก็ลิ้นรัวแล้ว
เฮาก็สิพักรายการคันลอยล่าด้วยเพลงเอานักร้องนักร้อง
เพลงขึ้นมาก่อนครับ
เอายาวๆขึ้นมาคันเลยพักการจักสองเพลงนั่นเนี่ย ฮะ วอดก้าไว้
ป้าพี่เอรู้สึกว่าอาการไม่ดีนะน้ำเปล่าจะกำเริบ
รอบผมหม้อเข้ามาทำไม ปวดหัวเราได้นี่
เอาแดนเซอร์หลังจากที่ได้ของขวัญแล้วขึ้นมาเต้นขึ้นมาเต้นลูก
เอาของขวัญไปเก็บก่อนนะครับเอาของขวัญไปเก็บก่อนลูกไป
เก็บก่อน
เอาของขวัญไปเก็บก่อนเร็วเร็วเร็ว
อันนี้อะไรนี่
นะ
โอ้โหได้ภาพของพี่เนกระแดงนั่นนี่ราคา20,000นะครับผม
มา มาลงเอาไปเก็บไปลูกไปใส่รถไปเลย จะหายเด้อ เอาปากคอไงเขาแหน่ขึ้นมาเราเปลี่ยนปากคอไงน่ะ เออ ปากคอไงปากเสียงหน่อยมันออกมาเราเสียง
ครับหลังจากที่เราจับฉลากไปแล้วเราก็มาฟังเพลงกัน แดนเซอร์
เอาเรนเซอร์ หันหน้าไปทางโน้นลูกหันหน้าทางโน้นสู้สู้แล้วสู้ อีกไม่กี่เวลาเราก็จะถึงปีใหม่กันแล้ว
ไอ้หนุ่มอุบล เหงาเหลือเกินสาวบ่แนมเบิ่ง กาเกิดไกลแม่นยามเว้าดอเด็กดอเดือย่างเขา สาวได้ฟังก็หันดัง ใส่ แต่มีใจเสือเมื่อเจ้ามาอาสาเคียงข้าง มาซอยล้าง ลบความเหงา ที่ทิ้งไป ว่าจริงบ่น้อ หรือเพียงน้อให้อ้ายดีใจ สาธุแน่ถ้าตัวอ้ายไป อย่าตัวอ้ายไป เด้อคนดี เอ้า หากมันอีหลีหรือว่าแค่มาดอเด่น ตัวให้หักแล้วบ่เห็น แต่คนนี้ หากน้องจริงใจ คือปากเว้าก็คงสิดี ย้อนว่าอายคนนี้เกิดมาหลายปี บ่เคยมีใคร